เย้ ชิมเร็ว
ใครคะ
ชิมเร็ว
พอดมองอะไรฟ้าใสลูก พอดมองอะไรฟ้าใสคะ พอดมองอะไรฟ้าใสคะ <laughs> พอดมองอะไรฟ้าใสลูกหืม พอดมองอะไรฟ้าใสลูก โอ้ฟ้าใสเล่นอะไรให้พอดดู
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ฟ้าใสพอดทำอะไรลูก